สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็มีบุคคลสำคัญอีกหนึ่งท่าน ที่จะพาพวกเราไปรู้จักกันนี้คือใครและคิดว่าหลายๆ คนก็คงจะไม่รู้จักแน่เลย ท่านทรงมีพระนามว่า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือที่คนไทยมักจะเรียกว่าสมเด็จย่านั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าเด็กๆหลายคนอาจจะไม่รู้จัก แต่ครูเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของเด็กๆจะต้องรู้จักกันดีแน่ๆค่ะ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่านี้ท่านคือใคร ถ้านักเรียนได้เรียนในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนเรื่องสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรท่านก็คือหม่อมของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรนั่นเองค่ะ หรือที่เราจะเรียกกันง่าย ๆนะคะ ก็คือภรรยาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปศึกษาประวัติและรายละเอียดกันอย่างลึกซึ้งนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของชั่วโมงนี้กันก่อนดีกว่า ข้อหนึ่งก็คือนักเรียนอธิบายและสรุปการนำข้อคิด และแบบอย่างที่ดีของพุทธศาสนิกชนตัวอย่าง ไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตได้ สอง นักเรียนวิเคราะห์ข้อคิด และนำคุณธรรมแบบอย่างที่ดีไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตได้ และ สาม นักเรียนเห็นคุณค่าและชื่นชมแบบอย่างของการทำความดีนั่นเองค่ะ กลับมาดูต่อกันดีกว่าค่ะ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงมีพระนามเดิมว่าสังวาลตลพัฒน์ พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ไม่รู้ว่าตอนนั้นเด็กๆกำลังเป็นอะไรกันอยู่นะคะ เมื่อพระชนมพรรษา แปด ปี ได้เป็นข้าหลวงในสมเด็จเจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร พระราชธิดาในสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ต่อมาเรามาดูพระราชโอรสแล้วก็ธิดากันนะคะ ก็คือสมเด็จย่าท่านมีพระราชโอรสและก็ธิดารวมกันสามพระองค์นั่นเองค่ะ ก็คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สอง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร ก็คือในหลวงรัชกาลที่แปดนั่นเองค่ะเด็กๆ และสามพอจะคุ้นไหมคะ ก็คือพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ สมเด็จย่าก็คือเป็นแม่ของในหลวงรัชกาลที่แปดกับรัชกาลที่เก้า แล้วก็เป็นย่าของในหลวงรัชกาลที่สิบนั่นเองค่ะ สมเด็จย่าหรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะ ท่านได้มีพระราชกรณียกิจ เยอะแยะมากมายมากที่เป็นประโยชน์กับปวงชนชาวไทยของเรานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าท่านได้ทรงทำภารกิจหรือมีพระราชกรณียกิจเยอะแยะมาก ซึ่งครูนะคะก็จะขอแบ่งเป็นสามส่วนสำคัญนะคะ โดยด้านที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นด้านการแพทย์ พระองค์ก็คือทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการพยาบาล แล้วก็ทรงก่อตั้งมูลนิธิแพทย์อาสาในการรักษาประชาชนที่ยากจนในถิ่นทุรกันดารค่ะ ต่อมาในด้านการช่วยเหลือประชาชนนะคะ พระองค์ทรงให้การช่วยเหลือประชาชนที่ยากจนในถิ่นทุรกันดารทั่วประเทศ ทรงก่อตั้งมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวตำรวจตระเวนชายแดนที่เสี่ยงภัยป้องกันประเทศ แล้วก็ยังทรงพัฒนาดอยตุงให้ชาวเขาปลูกพืชเมืองหนาวแทนการปลูกฝิ่นนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะในด้านของศาสนา ได้ทรงศึกษาพระธรรมและปฏิบัติตามศาสนาอย่างเคร่งครัด อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างให้ชาวพุทธในด้านความมีเมตตากรุณา การช่วยเหลือประชาชนและชาวไทยที่ยากจนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ยังไงวันนี้ฟังสรุปจากครูแล้ว ให้นักเรียนทำแบบ ทดสอบความเข้าใจในใบงานด้วยนะคะ